เทศบาลนครแม่สอดจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชน ประจำปี 2563 ที่ชุมชนสองแคว 1 ค่ะ ณ ที่ทำการชุมชนสองแคว 1 เขตเทศบาลนครแม่สอด ดร.เทิดเกียรติชินสรนันท์นายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายหน้าที่ให้ นายธีรยุทธฉันติกุล นายอิงครัตน์ตันติพงษ์สันติ รองนายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าฝ่ายกองงานผู้อำนวยการทุกกองฝ่าย คณะครูโรงเรียนเทศบาลวัดดอนแก้ว นำเจ้าหน้าที่พนักงานเทศบาลนครแม่สอดทุกฝ่ายกองงานจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปี 2563 โดยในวันนี้ได้ลงพื้นที่ชุมชนสองแคว 1 โดยนายจันทร์ปัสสาประธานชุมชนพร้อมคณะกรรมการชุมชน และชาวชุมชนสองแคว 1 ได้ให้การต้อนรับ พร้อมเข้ารับฟังข้อมูลรับบริการจากทุกฝ่ายกองงาน เทศบาลนครแม่สอด การบริการซ่อมแซมอุปกรณ์ไฟฟ้าจากคณะครูและนักศึกษา วิทยาลัยเทคนิคแม่สอด บรรยากาศภายในงานเป็นไปด้วยความเป็นกันเอง การจัดโครงการเทศบาลเคลื่อนที่พบประชาชนประจำปี 2563 เพื่อรับทราบปัญหาความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริง เพื่อให้ประชาชนได้รับการบริการขั้นพื้นฐานที่มีความจำเป็นต่อการดำรงชีวิต เพื่ออำนวยความสะดวกในการมารับบริการด้านต่างๆแก่ประชาชน เพื่อเผยแพร่ให้ความรู้ด้านต่างๆแก่ประชาชน ในการติดต่อราชการได้อย่างถูกต้อง และเพื่อร่วมมือกับชาวชุมชนในการวางแผนพัฒนาของชุมชน ในเขตเทศบาลและสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างชุมชน กับหน่วยงานเทศบาลนครแม่สอด ภายในการออกหน่วยจะมีกิจการที่บริการแก่ประชาชน โดยมีกำหนดการออกหน่วยในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคมทั้ง 20 ชุมชน ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกา สถานที่ออกหน่วยณที่ทำการแต่ละชุมชน โดยในวันที่ 10 มีนาคม 2563 ที่ชุมชนตาลเดี่ยว วันที่ 11 มีนาคม ชุมชนสักทอง วันที่ 17 มีนาคม ชุมชนชุมพลพัฒนา และวันที่ 18 มีนาคม ชุมชนร่วมใจ จึงขอเชิญชวนประชาชนในเขตเทศบาลนครแม่สอด เข้าร่วมรับบริการจากโครงการเทศบาลพบประชาชนตามวันและเวลาดังกล่าว